สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมเองกับตันกับเกม Tom and Jerry นะครับ เราต้องเล่นรีบเล่นตานี้จบแล้วนะเพื่อนได้เลย มันก็จะยากอย่างนี้แหละครับ อืม น้อยเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกับ เอาล่ะ ปักชีส โอเคเราไปผักชีกันเถอะนะครับ โอ้ยเอ้ย ตรงนี้อ่ะกดใช้ก่อน ที่จริงผมจะไม่ใช้ตัวนี้นะ แต่ว่าเนื่องจากผมเห็นราคามันแล้วมันก็ถูกนะ แต่ว่า <coughs> ที่ผมซื้อนี่ไม่ใช่ราคาถูกนะ ที่ผมซื้อก็เพราะว่ามันมีอะไรสักอย่างที่บอกให้ให้ซื้อตัวนี้ แล้วก็ให้เล่นห้าครั้งเพื่อที่จะได้ skin มัน แต่ว่าได้ skin มันแค่ไม่กี่วันนะ แล้วเป็น skin ที่ผมมีด้วย ผมก็เลยจะ อืมจำใจซื้อแล้วกันนะ The mouse and <coughs> with the hair skill ได้เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ได้ยินเสียงตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วแหละ
มากกว่านี้ หุบปาก เจ้ากล้าดียังไง
ซึ่ง
คนที่ไม่อยู่ในโอวาทคือเจ้า
ตัวนางฟ้านี่ถือว่าดีนะครับ ตัวเจอรี่นางฟ้าตอนแรกผมไม่รู้เอง ก็คือมันจะช่วยเพื่อนขอพรเพื่อนนะผมให้เพื่อนออกมาได้เฉพาะนะ
กระหม่อมขออาสากราบทูลทัดทานฝ่าบาทให้ทรงยึดครองคืนมา
เอ๊ะนี่ ก็จริงก็มาดิหนีหนี มาดิแน่จริงอ่ะ มา โอเค
ปีเหรินเจีย ฮ่องเต้ทรงคาดหวังเจ้าไว้สูงมาก ทรงรอเจ้าอยู่ที่นั่น แต่แทนที่เจ้าจะภาคภูมิใจ เจ้ากลับเดินทางมายังวังแห่งยุทธภพข้าในใจเจ้ามีเรื่องกังวลอะไรอยู่
โอเคต้องขึ้นไปด้านบนครับผม
ขอข้าดูลายมือเจ้าที นรกแสนโศกสัน ต้องรอวันรู้แจ้ง พูดให้ฟังพูดให้ ที่ข้าเขียนเรื่องลงข่าวเมืองเจ้าเมื่อครู่นี้คือหลักฐานที่เจ้าพูดมานั้น
โอเคไป
สนุกหนึ่งในใจเจ้า
เอาละเออเอาไม่ได้
ปีศาจสิงอยู่ที่ตัวทั้งนั้นหากมันเผยออกมาแล้วย่อมไม่อาจหนีมันได้พ้นเมื่อวันนั้นมาถึง ไปถือจิ้วเซียมซีมาหา
ไอ้ เพื่อน <coughs> ถามจริง
หยวน
นี่นายกะจะให้ฉันตายเลยใช่ไหมเนี่ย
ต้องรอวันรู้แจ้ง
ดูสภาพเนี่ย
แล้วใครจะ
โอเค <coughs> ตอนนี้ต้องไปหา นี่ ไป ไปเลย กูรัน จะเอาน้ำแข็ง ถ้าเกิดไม่ใช่โดนน้ำเหมียวก็โดนผม
นี่ทำไมอาการกำเริบอีก ร่างกายก็แย่ ข้าเชื่อ
ตุ้งโอเค
ไม่ว่าจะกี่ปัญหาข้าก็ต้องเดิน
เออ
แต่ว่าครั้งนี้ ข้าอาจจะไม่โชคดีเหมือนเมื่อก่อน
เพื่อนไม่ใช่ขอพรเลย อามองอุส เจ้าอามองอุสอย่ามาทำฉันนะ เจ้าอามองอุส แกมาอาจทำฉัน
เต้ไป
ไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่เอ้ย กินของกินก่อน เยอะ เอา ไป เอาละเอ็ม
ตอนมาลาข้าครั้งแรก เจ้าอ้อนวอนให้ข้าส่งเสริมเจ้าให้ได้เป็นหอ เจ้า มียศถาบรรดาศักดิ์ศักดิ์ศรี คนในครอบครัว
Oh my goodness <laughs> ร่างกายแข็งแรงแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวผมมาเขียนแล้ว โอ้ยไม่น่าไปโง่ตั้งนานเดี๋ยวผมกลับมานะครับผมเผื่อท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นอีกนะเดี๋ยวผมขอลองไปเล่นผ่อนคลายดูนะครับท่านผู้ชม ถ้าผ่อนคลายมีโหมดชีส โหมดโค้ดเดี๋ยวจะเปิดอีกสี่วัน <coughs> เฮ้ย หนู running เล่นดีไหมอะ เอามาหาศึกแต่งต้นไม้อะก่อนแล้วกันนะคะผม นี่แน่เจ้าแมว พวกเราเป็นทัฟฟี่หมดแล้ว เฮ้ย ฉันไม่สนฉันจะเป็นคาร์บอยตีตูดพวกแก ไม่จริง ฉันจะไม่มีวันโดนตีตูดแน่นอน เย้ พวกแกจะต้องโดนตีตูดแบบแป๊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 บ นี่มันโทรนี่หว่าเฮ้ย เพื่อน เฮ้ย เพื่อนใช้ skin อะไรอ่ะ เฮ้ยเท่อะเอ้ยเอ้ยใช้ skin อันนั้น แล้วเพื่อนเป็นคนไหนอ่ะ เอ้ยโอ้ยอ่ะนั่นไง ไอ้นั่นไง ไอ้ตัวนั้นที่ skin สวยอ่ะ คือหนูทัฟฟี่หมดเลย เฮ้ยอยาอยาอยา เอาไม่ได้เหรอ เฮ้ยคริสต์มาส เฮ้ยคริสต์มาส เอาไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ นี่ไง เอ้ยผู้ผมไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อน แล้วผมเกี่ยวอะไรที่ผมจะต้องโดนมัดด้วย ช่วยฉันด้วย <laughs> ตายเลยอ่ะเฮ้ยขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณที่ชุบชีวิตผม ผมเกือบจะไม่เกือบเกือบจะตายแล้วถ้าเกิดไม่มีเพื่อน แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนก็จะดีขึ้นสองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยซันต้า ขอบคุณนะซานต้า เอ้ยมันอะไรเนี่ยถ่ายรูปหน่อยได้สองอันด้วย ดีใจโอ๊ยโอ๊ยไม่นะ เฮ้ยเกือบไปแล้วนะถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปเอ้ยครบห้าแล้ว โอ้ไม่นะเอ้ยนี่นะต้องขึ้น เฮ้ยขอให้โชคดีนะ โอ้เจ็บอ่ะช่วยช่วยฉันหน่อยฉันไม่อยากไปเริ่มใหม่เอ้ยยิงยิงใส่เจ้าหมอนั่นเลย นั่นแหละ ลื่นหิมะของ ขวัญตกตกลง ฮะ ก็ไอ้พวกนี้อ่ะ อ้าไม่นะ โอ้ยตายแล้วอิสิซีบิงสัตว์ไม่รอด ก็คือซีบิงแต่ว่าเขาไม่ใช่ซีบิงตัวจริงไง นี่แน่แกอย่ามาเหงาเหงาเลยเธอ โอ๊ยตายเลย เกินมาแล้วอ่ะเมื่อกี้ใครทำผม ไม่แพ้หรอไม่เจ๊ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เอ้า ตายแล้วครับผมผมผมร้อนมานะผมทำยังไงดี ดีนะที่ผม เดี๋ยว โอ้ยแล้วทำไมผมต้องโดนแปะ ไม่เข้าใจ อืมไปฝั่งนู้น โอ้ย เออ ที่นี่มันที่ไหนเลยเนี่ย ของขวัญ สีฟ้าน้อยมากเลยอ่ะ มีแค่ผมคนเดียวที่อันนั้นแล้วอ่ะ แล้วผมถามจริง จะเอาผมไปนั่งเก้าอี้ทำเพื่อ ถ้าถามจริงช่วยผมหน่อย เพื่อน เย้เอาไม่แพ้เหรอ ทำไมอ่ะ แล้วทำอะไรผิดอ่ะ
ไอ้น้องชายเอ๋ยเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องนี้เอง พี่จะแต่งตกแต่งเรื่องทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายๆ น้องไม่เกี่ยวโอเคไหม
ได้เลยครับพี่ แต่นี่ก็คือผมเสียหายแล้วครับพี่
ไม่เป็นไรพูดเสียงธรรมดาดีกว่าไหม
โอเค โอเคครับพี่ โอเคครับผม โอเค ไป โอ้มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่นะข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอมเป็นทาสเจ้า ไม่ จะตายจะตายไม่ได้นะ เฮ้ยของตกหมดแล้วไอ้บ้า ไม่นะของตก เนี่ยเราขึ้นทำไมดีไหม แม่ครับอ่ะ ไม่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 จุ๊บไม่จุ๊บไม่จุ๊บเข้าใจไหม ไปจุ๊บคนอื่นไป ไปจุ๊บคนอื่น เอาแล้วคืออะไรอ่ะคือคือมันจะจับมาตลอดเลย โอเค โอเค เฮ้ยนี่มันสุดเยอะเลยอะสีแดงอะ ของตกหมดเลยอะ อย่ามาแกล้งผมนะ เฮ้ยต้องหาของอะไอ้นี่ไอ้ของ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 มาหยุด Stop it please เกมบ้าเอ้ย เล่นดีๆผมก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย <coughs> ให้ผมต้องมาเล่นกับตายแบบนี้ด้วย ไม่ไม่ใช่ด่านนั้นเออด่านตรงนั้น ไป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 จ้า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  ไม่ไม่ไม่ของตกหมดเลยแค่นี้ก็ไม่ไหวเลย ไอ้เกมบ้า ผมไม่แน่ใจสีฟ้าคืออะไร นะผมแล้วก็สีเหลืองคืออะไร ใครมันจะไปช่วยอ่ะ ถามจริง แล้วแล้วผมมาเกิดตรงนี้ได้ยังไง เอาเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วผมเกี่ยวอะไร ถามจริง ผมเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ย เกิดมาเพื่ออะไรก็ตายเลย คือมีแค่ผมออนคนเดียวกับน้องแมวอะทีมผมอะ ไม่มีใครออนกับผมเลย แล้วคือมันก็จะตีผมอยู่เรื่อยเลยเนี่ยมันจะตีทำไม คือผมแคบยังไม่ได้เก็บอะไรเลยมันก็จะฆ่า แล้วผมถามจริงผมเกิดมาเพื่ออะไร ยังไงผมก็ตายอยู่ดี เกมบ้า ไม่เยอะมากเลยแล้วผมจะเล่นดีๆได้ไหมฮะอย่างเงี้ย ถามจริง ไอ้ จ้า เฮ้ยเกมชั่วเฮ้ยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย